เฮ้ย คือมาลุยหญ้าบูจังสิ บักดำ อืม <laughs> บักดำ สนุกเด็กๆเลยงานนี้ <laughs> ลุยหญ้าช้าง เอ้า <laughs> เฮ้ย โดดขึ้น ฮึบ เดี๋ยวไปลุยกองสับปะรดต่อเด็กๆมา เอาบักจอย บักกวน มาแล้ว มาแล้ว อย่ากัดกัน อย่ากัดกัน เฮ้ย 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 แยก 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 บักจอย นี่นะครับ กองสับปะรดเราอยู่ทางด้านนี้นะครับ <laughs> เอา บักจอย โอ้โห บักอ้วน <laughs> พอแล้วพี่จุน <laughs> นี่ครับ เด็กๆมาสำรวจ อ่า นะครับ ขอบคุณ สับปะรดนะครับ จากคุณแม่ท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ท่าน ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ คุณแม่สมทบคะแนน นะครับ เข้ามาในการ อ่า ซื้อต้นสับปะรดให้น้องช้างนะครับ ท่านละ หนึ่งพัน คะแนนนะครับ ก็ขอบคุณ คุณแม่ท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็ลงสับปะรดกัน นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งต้งนะครับ คุณแม่ นี่แม่อ้อยก็อยู่ทางนู้นนะครับ พี่บุ อยู่ทางนี้นะครับ อ่า เด็กๆเราก็เอา เด็กๆ บักจอย บักจอยบอกทำไมสูงจัง <laughs> บักจอย ตกเด้ เดี๋ยวตกเด้ <laughs> โอเคนะครับ